สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพัชรีวัฒนาทิฐาน ตำแหน่งสูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินค่ะ ภาวะหน้ามืดวิงเวียนในผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ มันมีหลายสาเหตุ แต่สาเหตุหลักๆ โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ มักจะเกิดจากภาวะที่เรียกว่าภาวะความดันต่ำนะคะ ในผู้หญิงตั้งครรภ์ โดยภาวะความดันตัวบนเนี่ยน้อยกว่า 90 มิลลิเมตรประหลอด และตัวล่างน้อยกว่า 60 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ โดยอาจจะเกิดขึ้นตัวใดตัวหนึ่งหรือเป็นทั้งสองตัวก็ได้ ซึ่งจะมีอาการอื่นร่วมด้วยนะคะ อย่างเช่นมีอาการวูบนะคะ เป็นลม ชีพจรเต้นเร็ว มีอาการอ่อนเพลียมากขึ้นนะคะ และอาจจะมีสาเหตุจากปัจจัยอื่นอย่างเช่นพวกความเครียดนะคะ การอยู่ในสถานที่ที่อากาศไม่ถ่ายเท นะคะ ก็อาการนี้เนี่ยนะคะสามารถเกิดขึ้นได้ในคนท้องโดยทั่วไปนะคะ แต่เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะ โดยการปรับเปลี่ยนอิริยาบถก็คือให้ช้าลงด้วย อย่างเช่นการที่เรานอนอยู่แล้วเราจะลุกเดินนะคะ ก็ต้องค่อยๆปรับเปลี่ยนจากการนอน กลายเป็นค่อยๆลุกนั่งก่อน และพักในระยะหนึ่งแล้วค่อยเดิน โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องมีการพักผ่อนให้เพียงพอ นะคะ ดื่มน้ำวันหนึ่งเนี่ยให้ได้ประมาณ 6-8 แก้ว อาจจะสามารถทำให้อาการดีขึ้นได้ ถ้าคุณแม่เนี่ยมีอาการวูบนะคะ เราสามารถดมยาดมได้นะคะ หรือว่าทานยาแก้ปวดได้นะคะ แต่หมอขอแนะนำก็คือเป็นยาแก้ปวดตามปกติอย่างเช่นพาราเซตามอลนะคะ ส่วนยาแก้ปวดตัวอื่นเนี่ยหมออยากให้ปรึกษาคุณหมอสูตินรีเวชอีกทีหนึ่งค่ะ ก็คือโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ อาการวูบที่คุณแม่เป็นเนี่ยนะคะ มักจะเกิดขึ้นบางขณะนะคะ หรือว่าสัมพันธ์กับการเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณแม่เนี่ยอยู่ดีๆก็มีความรู้สึกว่าหน้ามืดวูบ หรือว่ากิจกรรมเล็กๆน้อยๆก็ทำให้คุณแม่เนี่ยมีวูบมีวิงเวียนนะคะ เป็นบ่อยมากกว่าผิดปกติ หรือมีอาการอื่นร่วมด้วย อย่างเช่นอาการแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก มีอาการเหนื่อยหอบ หรือมีอาการไข้นะคะ ก็ควรที่จะต้องให้คุณแม่รีบมาปรึกษาแพทย์ค่ะ ก็อาการวูบในผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ โดยส่วนใหญ่ก็สามารถเกิดขึ้นได้นะคะ แต่คุณแม่ก็ต้องมีการระมัดระวังและเคลื่อนที่เคลื่อนไหวให้ช้าลง เปลี่ยนอิริยาบถให้ช้าลงนะคะ เพื่อที่จะทำให้อาการเหล่านี้เนี่ยเป็นน้อยลงและดีขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณแม่เนี่ยมีอาการวูบบ่อยนะคะ และมีอาการอื่นร่วมด้วย ซึ่งอาจจะบ่งบอกว่ามีภาวะแทรกซ้อนของตัวโรคอย่างเช่นพวกโรคปอดหรือโรคหัวใจก็จะต้องรีบมาปรึกษาแพทย์นะคะ